แล้วกูก็เสียเงินจนได้ฮะ ฟูบุกิ นี่ โอเคครับผมผมว่าเสียวันที่สองนะคือแบบ เอาจริงแล้วน่าจะเติมวันแรกมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไร มา เราได้นี้มาด้วยนะ โห ยอดตัวแดงครับผมได้เยอะเลย อันนี้ก็สามารถถ้าเกิดเติมครบห้าวันเนี่ยจะได้อาวุธเฉพาะของเจนอนนะผมไม่เอา นี่ เฮีย อะไรเนี่ยผมมาเติมแพ็คคัมภีร์ ไอ้เพิ่มเลเวลด้วยนะผม และนี่ผมมาไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะฟาร์มอุปกรณ์สีฟ้านะผม นี่เป็นไง ของโคตรดี นี่นะผมฟาร์มได้ประมาณนี้นะซึ่งมันมีโอกาส drop ของสีม่วงด้วยนะแต่ว่า ผมต้องไปหาก่อนนะนี่ของก็จะประมาณนี้นะผมอันนี้คืออุปกรณ์สีฟ้าที่เราได้มานะผมจะเพิ่มพลังเราให้ ก็เยอะพอสมควรนะผม นี่อันแรกผมก็สุ่มได้โจเซ่มาด้วยนะผม ถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก ได้โจเซ่ได้ราชาทะเลลึกมานะผม เอส อาร์ มาเพิ่มสองตัว นะผม นี่ ผมจะใส่ของให้พวกนี้ประมาณนี้นะผม โอเคนะผมมาฟาร์มกันต่อนะซึ่งผมฟาร์มชั้นไหนไม่รู้แหละผมลืมละแต่ว่าแบบ มันมีโอกาสได้ของสีม่วงด้วย นะผม เนี่ยได้ เอช พี ความไวมาอันนี้คือแบบโคตรดีเลยนะ นี่มันฟาร์มไอ้มันมีโอกาสได้ของสีม่วงนะผมสำหรับชั้นนี้นะ แบบ มันไม่รู้แหละว่าชั้นไหนอ่ะผมลืมไปแล้วเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ อ่า ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> ช่างแม่ง คือมันผมฟาร์มชั้นแรกนะผมที่มีโอกาส drop สีม่วงนะอันนี้ก็เป็นของที่ผมได้มาทั้งหมดนะผม ของสีฟ้าของสีม่วงก็มีนะผมนี่ อยู่ข้างบนเลยนี่ครับผม ได้โจมตีความไวมาก็โคตรดีแล้วก็มีป้องกันป้องกัน very good ไอ้สัส นี่นะผมโจมตีความไวนะของดีมากอันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมา ฟาร์มอุปกรณ์เหมือนเดิมนะผม นี่นะ นี่ก็ของนะคือแบบ คือผมได้ไอ้ของสีม่วงมาเพิ่มชิ้นนะคือโจมตีอันนี้นะ เป็นโจมตีสีม่วงนะผมเส้นนักดาบเลยคือโคตรดีแล้วผมจะมา พี วี พี ให้ดูนะครับอันนี้คือทีม พี วี พี หลักของผมนะ มาโอ้โหไอ้บุคคลรายมันมาตีกูใครวะเนี่ย แสดงตัวใต้คอมเมนต์ด่วนโอเค ไหนดูดิ เอาคนไหนดีครับขอคนที่แบบ ไปได้ไกลก็คือคนนี้นั่นเองนะมา มีโกเกสึด้วยมาระเบิดปืนจากกลยิงสวนเข้าไปสองแสนแปดครับผมหายหมดทีมและโจเซ่ครับปืนใหญ่สุดท้ายเดี๋ยวขอเปิดแอนิเมชันก่อน มาระเบิดไปครับผม ระเบิดปืนจากกลยิงกลับมาเท่าไหร่ บุ้มเจ็ดหมื่นนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เรียบร้อยระเบิดไป นี่ผมคนต่อไปขอเป็นคนนี้แล้วกันนะมีฟูบุกิด้วยนะ มา ฟูกิเขาเปิดมาก่อนครับผมพายุข้าง บุ้มเข้ามาแสนห้าโคตรโคตรแรงผมยิงสวนกลับไปครับผมระเบิดปืนจากกลยิงตูมสามแสนครับผม สามแสนสองก็มาดิครับปืนใหญ่สุดท้ายจากโซเซ่เข้าไปอีก ก็มาฟินิกแมนก็ลุกขึ้นมาครับผมเออผมลืมบอกว่าผมสุ่มได้ฟินิกแมนด้วยนะผม ตุ้มนี่ เรียบร้อย คนต่อไปก็คือคนนี้แล้วกันนะครับผม มาโกเกสึอีกเว้ยมันได้โกเกสึเยอะอย่างว่าอยากได้จัด ระเบิดปืนจากคนยิงสัตว์ยิงหน้าเข้าไปครับผมสามแสนหนึ่ง โอ้โหแล้วปืนใหญ่สุดสลายยัดเข้าปิดหัวกูไม่รอดมึงไม่รอดแน่ครับไอ้น้องเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมากครับเดี๋ยวผมดูดูเสียงผมสดๆนะ ตายไม่ตายครับผมสนามบรังโอ้นะครับโคตรมัน <laughs> โอเค คนนี้กันต่อครับผมมีกาโร่ด้วยลูกรักผมต้องเจอผมยิงซะหน่อยละมาระเบิดปืนจากคนทำไมไม่โกงมันดีของพ่อบ้างล่ะลูกต้มสามแสนครับผมก็มาดิมีฟินิกแมนเหมือนกันแล้วไงครับผมแล้วไงครับแล้วไงครับ แล้วก็แพ้ดิครับไอ้ <laughs> ไม่ไม่ไหวเฮียกาโร่เรามาเจอทัดจังกันบ้างนะผม ตัวนี้ก็อยากได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะคือแบบอยากได้ทัตสึมากิร่างสองอะไรเงี้ยแต่แบบ พอดูเงินในกระเป๋าตังค์ตัวเองก็แบบ ในบัญชีตัวเองก็แบบ <laughs> กูท้อ แล้วมาครับผมรัวแขนจากกลอรมนอรมาดอรแม อรแมอัมเมเรครับผมแล้วก็ระเบิดปืนจากกลยิงใส่หน้าส่วนเข้าไปโป้มสองแสนห้าครับผม มาแล้วไอ้โจเซ่ก็ปืนใหญ่ศูนย์สหายอะไรกายหลายไปครับผม แสนหนึ่งหงลูกไฟยิงสวนกลับไปครับผมบอม ก็มาดิครับ อันสุดจดอันรอยดาร์กชายใจเกเรซอนเสียใจที่เหลือใต้หมอน ว่าทืบเท้ากลับมาผมแต่ไม่ต้องกลัวและระเบิดปืนจากกลยิงเป้าหมายเดียวเข้าไปครับ บุ้มสามหมื่นครับผมหายไหมไม่ร่วงโจเซ่ตีเดียวจะต่อยร่วง วันนี้มีงูนะครับผมวิธีการแก้ทางงูเนี่ยก็คือเอาไปไว้ด้านหลังนะเอาตัว damage เอาไปไว้ด้านหลังครับผม ในตอนนี้นะถ้าเกิดเขามีโซนิกเนี่ยก็อย่าเอาไปไว้ด้านหลังเลยนะผม มา ไหนวะคนไหนวะไม่ใช่คนนี้นะคนเมื่อกี้ ก็มาดิครับผม แล้วเขาคำรามยุติธรรมให้กับงูน้อยเมลูซ่าซึ่งโคตรเด็ด และใส่เข้ามาผมบอมสามแสนเก้าไอ้เหี้ย ระเบิดปืนจากกลกูยิงสวนเข้าไปกูจะชนะปะวะ บุ้มสองแสนห้าครับผมโอ้โหเหี้ยทำไมมันไม่ล้มเลยวะ พี่แม่ผมผงลูกไฟเผากลับไปครับผม บุ้ม สี่หมื่นสอง เฮ้ยงูเขาตายนะ มา ผมลูกไฟเขายิงสวนกลับมาระเบิดตุ้ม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 พี่หกเพลิงอะไรกันก็ไม่เท่าไหร่ครับผม เทียบเท้ามาใส่ฟินิแมนแต่ฟินิแมนผมตายเกิดใหม่ได้ด้วยครับผมแล้วโดนเผาไหม้ตายกันคำมาอยู่ที่สามระเบิดปืนจากกลยิงสวนกลับไป โอ้ หมื่นล่วงไหมล่วงครับ รอบสุดท้ายปิดไปได้อย่างสวยงาม โอเคนะครับผม ตอนนี้ top เราติดอยู่ที่ top หกสิบสามนะครับผม อันนี้คือขึ้นไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า ใช้เพชรเกินแล้วนะครับผม และไอ้กงล้อเนี่ยผมจะหมุนเอาเพชรห้ารอบนะครับผมสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเติมฟูบุกิ เอส อาร์ ด้วยนะครับผม แล้วก็เติมแพ็คคัมพีเลเวลด้วยนะครับแล้วก็กิวผมอยู่กิวนี้นะ นี่ มาดูหัวหน้ากิวครับผมหัวหน้ากิวคือเอ่อคนนี้นะผม I am Dolph นะ น่าจะ I am Dolph นะ มาเลยลองสู้ดูสิ จะไหวปะวะไม่น่าไหวนะคือแบบเขามีฟูบุกิด้วยอะ ระเบิดปืนจากกลเอาแล้วผมลืมเอาคอมาด้วยนะเนี่ย ระเบิดปืนจากกลยิงแล้วผมแสนเก้า มังการโร่คอกลับมาแล้วโจเซ่ผมไม่มีลูกไฟ พายุข้างเข้ามาครับผม ตุ้มสองแสนไอ้เหี้ยแรงจัด แล้วกาโร่เขาโดนสนามพลังตายมันไม่ใช่นะไม่ใช่โดนเผาไหม้ตายแล้วก็ ระเบิดปืนจากกลเขายิงสวนกลับมาครับผม เออ โจเซ่คุณนอนเลย มาระเบิดปืนจากกลยิงเข้าไปครับผมรอบนี้ฟูบุกิจะตายไหมติดขี้หน่อยเพื่อน ไม่ติดครับผมเรียบร้อยแล้วผมน่าจะนอนลงไปตามระเบียบนะผม bye bye พายุข้าง โอ้โหผมลืมเอาคอมาเออไม่เป็นไรไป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 ถือว่าเป็นหัวหน้ากิวแล้วอะไปละบิด